สวัสดีครับ วันนี้เรามาขายส้มตำมาแรกนะครับ วันนี้นะกำลังเตรียมเครื่องเทศกับพี่น้อยอยู่
เครื่องเทศหรือเครื่องอะไรนะ เครื่องเทศเหรอเขาเรียกเครื่องอะไรครับ
เครื่อง เครื่องตำส้มตำ
ครับ
ครับ
ภารกิจตำส้มตำตอนนี้อยู่ในขั้นช่วงเตรียมงานใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะต้องออกไปรับออเดอร์ใช่ไหม
ครับมาหาลูก
ส้มตำมีส้มตำอะไรบ้างครับเนี่ย
เหมือนเดิมเลยครับ
มีอะไรบ้างครับ
บูไทยปูปลาร้าแล้วก็ตำผลไม้รวมเหมือนเดิมเลยครับหั่นมะเขือเทศอยู่เดี๋ยวผมขอตัวช่วยพี่น้อยเตรียมของก่อนนะครับเพราะผมหั่นมะเขือเทศอยู่ครับ
แล้วก็ อ๋อหาออเดอร์ โอ้ออเดอร์
ทำไมมันมีแต่น้ำผลไม้รวมเนี่ย
อ้าวก็
ตำปูปลาร้า
มานี่เห็นไหม
โอเค วันนี้มีแต่
เอาตำปูปลาร้าด้วย
ผลไม้รวม
ของพี่เฟิร์น
เอ้ยเดี๋ยวมันผลไม้
ตามปู
ไม่ใส่ถั่วลิสง
รวม เอ้ยไม่เอกจริง
ไม่เผ็ด
ของยายตุ่มต้องเป็นแบบไหน นิ่มๆว่า
ตำนิ่มๆเละๆ
ของยายตุ่ม ของยายตุ่มตำนิ่มๆเละๆใช่ไหมคะ
ไม่หวาน
อ่าเหมือนกันไม่หวาน
เหมือนกันทั้งคู่ยายแม่ก็ไม่หวาน แบบเดียวกันมั้ง
ก็
ใช่เหมือนกันเขียนเดี๋ยวน้อยเขียนไปเลย
ก็
สองถุง
ก็
ผลไม้ อันนี้ไม่เผ็ดหนึ่งกล่อง
อันนี้ตำอะไรครับ
ตำผลไม้รวมครับ วันนี้มีแต่คนเดี๋ยวสองคนก็สั่งตำผลไม้ครับ
วันแรกๆไม่เป็นไรหรอก
มาแรกๆเหมือนจะเป็นตำปูไทย
โนอาเริ่มกินเผ็ดแล้วโนอาก็ชิมได้แล้ว ได้ทั้งหมด
สองร้อยสี่สิบโอเคแล้วก็เหลือห้าสองร้อยสี่สิบห้าสองร้อยเก้าสิบห้าสองร้อยเก้าสิบห้าสามร้อยสามร้อยห้าสามร้อยสี่สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการตำส้มตำนะครับว่าต้องใส่อะไรบ้าง ใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกคือกระเทียม เราต้องตำกระเทียมให้ละเอียดก่อนนะครับ ต้องตำกระเทียมให้ละเอียด และอะสมมุติว่าเราจะตำปูปลาร้าต้องตำกระเทียมให้ละเอียด แล้วก็ตำพริกนะครับ ใครจะใส่เผ็ด ใครจะใส่ ไม่ค่อยเผ็ดก็ เดี๋ยวน้องอาจะใส่ให้บอกให้นะคะ ว่าต้องทำยังไง ถ้าถ้าคนจะกินเผ็ดเยอะอะต้องใส่ เอ่อพริกสด แต่ถ้าไม่เผ็ด ไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่นั่นแหละอะคือพริกแห้งนะครับ แล้วก็ปกติตำปูปลาร้าเขาจะไม่ใส่มะเขือเทศนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ใส่ถั่วฝักยาว กุ้ง ปูปลาร้า น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนิดหนึ่งนะครับ เออลืมส่วนของสสำคัญคือมะนาวนะครับนี้ผมขอโทษนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมพูดผิดเป็นกุ้ง แต่จริงๆต้องใส่ปูนะคะ เพราะปกติเขาจะไม่ใส่ เอ่อกุ้งกันไง อะ <coughs> โอ้ยเสียงไม่ค่อยดีละ แล้วก็ต้องใส่ เอ่อเส้นมะละกอกับเส้นแครอทที่เราขูดไว้แล้วนะครับอะแล้วแค่นี้ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นกับการตำส้มตำปูปลาร้านะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ